Welcome 2026 สุดยอดกล่อง เอาแค่ 3 กล่องนี้เท่าไหร่เนี่ย 4,800 บาท อ่ะกล่องนี้ก่อน 800 บาทจะได้อะไร บวก 10 top 70 คน อันนี้พันเท่าไหร่อ่ะ1,600ใช่ไหมคนดู ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ1,600 1,600 บาทจะได้อะไร ได้ M โห ถ้ากูได้ต่ำกว่า100 M นี่น่าจะร้องไห้อยู่ อันนี้2,400ไม่เอา M อ่ะ มันจะไม่ลุ้นเว้ย ขอเป็นแบบใบนี้แล้วกัน top 45 M อ่ะ มันอาจจะคุ้มนะ แต่ผมอยากได้ความลุ้นมากกว่าไง คือชีวิตอยากแขวนอยู่บนเส้นด้าย ขอ top 45ป้องเขาให้ โอ้โห แย่สุดวะ <laughs> น่าจะแย่สุดนะ ได้ M คุ้มสุดแล้ว น่าจะใช่ครับ อ่ะ M ดูก่อนแล้วกัน ขอสัก150ไป โอ้เยอะไปเหรอ ขึ้น3หลักปึ๊บ213ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม ให้เยอะอยู่ เยอะเลยอะรวมปีเก่านะครับ ไม่คาดหวังอะไรเยอะ ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง แสน M 100M ขึ้นไป FC เหรอ เคียซ่าบวก10 FC โอ้โห 48M ก็ได้อยู่มั้งทำไมรู้สึกมันดูคุ้มกว่ากิจ LE ว่ากิจ LE ผมเปิดไป 20,000 อ่ะ ได้ประมาณ 500M อ่ะ รวมๆอ่ะ โคตรน้อยเลย 2,000 กว่าบาท 100M ขึ้นแน่ๆเว้ย ยังไงก็ 100M ขึ้น ถ้าไม่ใช่ 100M คือไม่ใช่แล้ว เพราะ top อย่าลืมว่า 30 คนที่แพงสุดใน 4 คลาส ตัวแพงเยอะนะเว้ย นึกไม่ออกว่ะ ขอเป็นเทรนก็ยังเป็น100กว่า M ใช่ไหม150เทรนฮาร์ดเวิร์ก CC อ๋อ นี่ไงคริสเตียโนโรนัลโด CC บวก10น่าจะ500กว่า M นี่ไงที่เราถามหาทวินหาเนี่ยมาแล้วไง มาแล้วไง แล้ว CC อาร์เจนตินา CF เมสซี่โหค้างตลาด
ไอ้เจ้ามาแล้วมาแล้ว
โอ้มันก็ได้อยู่อ่ะ แต่แม่งก็ได้แค่ว่าได้อยู่มันต้องอยากรวยอ่ะใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสี่ชนะสี่อ่ะ